มองแล้วดี แหลกว่ะ แหลก ได้ยินเสียงยังแหลกเมื่อกี้ โอเคแล้ว แป๊บนะ โอเค <coughs> ฉายาไม่คิดจะใส่เลย เนี่ย แหลกว่ะ เดี๋ยวให้ออกไปปรับภาพใหม่มันแหลก เดี๋ยว แป๊บ แหลก แล้วบอกว่า ภาพจางๆมันแหลก ขอบคุณ น่าจะหายแล้วมั้ง ยิง เฮ้ยเฮ้ย ก่อนแหลก ออกก่อนแหลก เดี๋ยวแป๊บนะ ครับ ฮะ เป็นไรวะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะ โอเค เอามา เดี๋ยวปรับภาพโล แหลก ยิบชิป เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อน แค่ห้องกันแหลกชิบหาย ขอเป็น เชื่อ ขออนุญาตแป๊บนึง หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนะ แหลกชิบหายว่ะ มาเรียนดูทั้งสองคนนะครับ โอ้ยลืมปรับแล้ว ลืมปรับมัน70ว่ะ เราจะปรับภาพเป็นโลทำไม ฮะ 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 แบบนิดหน่อยเดี๋ยวไปเล่นมาครับอะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็ไปเล่นมาครับอะ แหละไปไหน มาปล้น ลงก่อน แลก เราแหลกอ่ะ เอ้ย จบ เลย ใคร เราบอกอ่ะใคร หลักนิดนึงขออภัยด้วย ไม่หลักนั่นไง เฮ้ย ใครโดนแบนวะ พีรพัฒน์ปอบารเมศอะไรอะ อะไรเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้ อุ้ยไม่ตาย สวัสดีน้องสามคนนะครับ เนี่ยกำลังเล่นกับแคนอยู่ แคนแม่นอยู่ก็เลยพูดไม่ได้ เอ้ย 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 เกียร์เหรอ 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 มาดิ เดี๋ยวไปเล่นมาครับแล้วอันนี้แหละ เราเหลือ11ทุย ปิด stream เปิดใหม่ดีวะ นะเหลือ stream อะ เดี๋ยวปิด stream ก่อน